สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ศรัทธาและเชื่อมั่นในพลังแห่งบุญบารมีและโชคลาภแห่งฟ้าวันนี้คือวันที่หัวใจของชาวลัคนาราศีสิงห์ กำลังจะเต้นแรงเพราะคุณกำลังจะได้รับฟังคำทำนายที่แม่นยิ่งกว่าตาเห็นแรงยิ่งกว่าลมพายุและศักดิ์สิทธิ์ยิ่งกว่าคำพรจากปากพระสงฆ์ผู้ทรงญาณทั้งหมดนี้ไม่ใช่คำพูดลอยๆแต่เป็นการทำนายจากพลังที่มองไม่เห็นพลังของเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพรแห่งบุญเก่าที่คุณสั่งสมมาหลายภพหลายชาติ เรื่องราวที่กำลังจะเล่าต่อจากนี้เป็นเรื่องจริงจากปากของผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งชาวลัคนาราศีสิงห์ ที่ชีวิตเปลี่ยนเพียงแค่ข้ามคืนเธอเล่าว่า วันนั้นหนูแค่เปิดคลิปดูดวงเหมือนทุกครั้งแต่ครั้งนี้แปลกคลิปขึ้นต้นว่าแม่นมากแล้วมีเสียงผู้หญิงพูดว่าเทวดาท่านมากระซิบโชคให้แล้วอย่าปฏิเสธพรจากฟ้าหนูรู้สึกขนลุกอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ทั้งที่ไม่ได้คิดจะซื้อหวยเลยแต่พอเดินผ่านแผงลอตเตอรี่กลับมีใบหนึ่งที่สะดุดตามันเป็นเลขที่หนูฝันเห็นก่อนหน้านั้นแต่ลืมไปแล้ว หนูซื้อแค่ใบเดียวใบเดียวจริงๆแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินเก้าสิบเก้าล้านบาทค่ะ ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิดเก้าสิบเก้าล้านบาทจากโชคที่เทวดากระซิบบุญเก่าที่ส่งผลและจังหวะฟ้าที่เปิดให้ในช่วงนี้พอดี และไม่ใช่แค่เธอเท่านั้น หมอปลายพรายกระซิบเคยทำนายไว้อย่างชัดเจนว่า ในช่วงเดือนนี้ดาวแห่งบุญจะเคลื่อนเข้าเรือนลาภะของชาวราศีสิงห์ส่งแรงผลักดันให้โชคทางการเงินมาแบบกระทันหันคนที่ทำบุญบ่อยคนที่อธิษฐานต่อองค์เทวดาประจำตัวหรือเคยบนบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้จะได้รับสิ่งตอบแทนในแบบที่ไม่ทันตั้งตัวหลายคนจะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ถูกโชคจากการเสี่ยงดวงหรือแม้แต่ได้สมบัติตกฟากจากญาติผู้ใหญ่โดยไม่คาดคิด และหากย้อนกลับไปดูคำทำนายของหมอดูตาบอดบาบาวังกาที่ทำนายอนาคตล่วงหน้าหลายสิบปีเธอได้กล่าวไว้ว่า จะมีปีหนึ่งที่กลุ่มผู้เกิดราศีสิงห์จะมีดวงเทวดาเปิดประตูฟ้าให้พรกลางคืนและพรนั้นจะเป็นพรเรื่องเงินจำนวนมหาศาลในแบบที่เปลี่ยนวิถีชีวิตไปตลอดกาล ใช่ครับปีนั้นก็คือพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเดือนที่เทวดาจะลงมาเยือนคือเดือนกรกฎาคมนี้เอง ท่านที่เกิดลัคนาราศีสิงห์ เตรียมตัวรับโชคจากฟ้าไม่ใช่โชคเล็กๆแต่เป็นโชคที่อาจทำให้คุณจากคนธรรมดากลายเป็นมหาเศรษฐีเพียงข้ามคืน พลังแห่งบุญเก่าที่คุณเคยถวายผ้าไตรจุดธูปบูชาพระช่วยเหลือผู้ยากไร้แม้แต่การถวายเทียนไขเล็กๆให้ศาลพระภูมิหน้าบ้านทุกสิ่งกำลังรวมพลังมาส่งผลในช่วงเวลานี้หากคุณรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างในหัวใจความร้อนเผาความขนลุกความฝันประหลาดหรือแม้แต่เลขที่ผุดขึ้นมาในหัวไม่รู้จากไหนจงอย่าเพิกเฉยเพราะนั่นคือเสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และคำถามคือคุณพร้อมหรือยังที่จะเปิดใจเปิดมือและเปิดดวงชะตาให้รับพรจากฟ้าในครั้งนี้ แม่นมากแม่นจนคุณต้องฟังจนจบเพราะในช่วงถัดไปของคลิปนี้เราจะเปิดเผย ช่วงวันเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการรับโชค และเราจะพาคุณไปฟังคำทำนายแบบละเอียดจากทั้งหมอปลายพรายกระซิบและจากพลังแห่งคำทำนายที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาหมอดูตาบอดบาบาวังกา ก่อนจะไปต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องนี้ไว้เพราะคลิปนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณเหมือนกับหญิงสาวคนนั้นที่กลายเป็นเศรษฐี เก้าสิบเก้า ล้านเพียงเพราะคลิปดูดวงที่ขึ้นต้นว่าแม่นมาก และหากคุณอยากร่วมบุญส่งพลังบุญกลับไปยังเทวดาประจำตัวหรืออยากขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นำคลิปนี้มาให้คุณในวันนี้อย่าลืมส่ง Super Thanks หรือคอมเมนต์คำว่าขอบคุณเทวดาไว้ใต้คลิปเพื่อเป็นพลังสะท้อนบุญกลับเข้าสู่ดวงชะตาคุณอีกขั้น คำทำนายนี้ไม่ใช่เพียงแค่คำพยากรณ์ธรรมดาแต่เป็นดั่งเสียงกระซิบจากฟากฟ้าที่ชี้ชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนที่ดาวบุญดาวลาภ และเทวดาทั้งหลายกำลังเปิดประตูแห่งโชคชะตาให้คุณอย่างไม่เคยมีมาก่อนในรอบหลายสิบปีเดือนนี้เป็นเดือนที่พลังของบุญเก่าเข้มข้นพลังแห่งจิตวิญญาณที่เคยสร้างสั่งสมกลับมาส่งผลแบบเต็มกำลังเทวดาประจำตัวของคุณจะโบยบินเหนือเสียงกล้าว พร้อมนำพาพรอันประเสริฐเข้าสู่ดวงชะตาไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทำอะไรหากเปิดใจและศรัทธาในสิ่งที่มองไม่เห็นดวงของคุณจะถูกผล ผลักดันอย่างแรงจากพลังเหนือธรรมชาติให้เดินเข้าสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จที่เกินคาด มีเสียงเล่าในหมู่พระสายปฏิบัติว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่านของผู้ที่ทำบุญมาอย่างหนักผู้ที่เคยลำบากเจ็บช้ำถูกทรยศหรือสูญเสียมาก่อน จะได้พบกับการชดเชยในแบบที่เหนือกว่าสิ่งที่เสียไปอย่างเทียบไม่ได้และหนึ่งในกลุ่มดวงที่โดดเด่นที่สุดในปีนี้คือผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีสิงห์ โดยเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนี้ดาวพฤหัสบดีเดินทับเรือนบุญเก่าดาวอาทิตย์เจ้าเรือนลัคนากลับมาเรืองรองอยู่ในจุดที่เรียกว่าทำมุมตรีโกณกับดาวศุกร์ และดาวเกตพลังเหล่านี้ไม่ใช่พลังสามัญหากแต่เป็นแรงดึงดูดแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ พ่อชาวราศีสิงห์ดึงดูดโชคลาภความรักการเงินและแม้กระทั่งการปลดล็อกชีวิตที่เคยติดขัดอย่างอัศจรรย์ มีคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบที่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่า ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีผู้ที่เคยลำบากจะถูกพลิกชะตาให้กลายเป็นเศรษฐี และผู้ที่ดาวบุญเก่าจะส่งผลอย่างเด่นชัดคือราศีสิงห์หมอปลายถึงกับเอ่ยว่าคนที่เคยบนบานขออะไรไว้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับการเงินการงานหรือความรักจะได้คืนพร้อมดอกเบี้ยบุญแบบทวีคูณนี่จึงเป็นเดือนที่คุณควรสวดมนต์อธิษฐานบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาประจำตัวอย่างจริงจังเพราะการขอพรในช่วงนี้มีพลังหนุนส่งแรงกว่าทุกช่วงเวลา มีเรื่องราวที่กำลังเป็นที่ฮือฮาในโลกสายมูและกลุ่มผู้เชื่อในพลังจิตวิญญาณ หญิงสาววัย สามสิบสอง ปีลัคนาราศีสิงห์อาศัยอยู่ในจังหวัดทางภาคอีสาน ที่เพิ่งถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงิน เก้าสิบเก้า ล้านบาทแบบไม่ทันตั้งตัวเธอเปิดเผยว่าช่วงก่อนหน้าหวยออกเธอฝันเห็นพระองค์หนึ่งเดินเข้ามายื่นห่อผ้าสีทองให้ภายในมีตัวเลขหกตัวและวันรุ่งขึ้นเธอก็เจอเลขนั้นแป๊ะๆบนแผงลอตเตอรี่พอซื้อไปก็ถูกรางวัลที่หนึ่งทันที สิ่งที่น่าขนลุกคือช่วงก่อนหน้าที่เธอจะฝันเธอเพิ่งเปิดฟังคลิปคำทำนายลัคนาราศีสิงห์ที่บอกว่าแม่นมากใครที่บุญเก่าหนักจะได้โชคแบบไม่ทันตั้งตัวภายในเจ็ดวัน และเธอก็เป็นหนึ่งในนั้น บาบาวังก้าหมอดูตาบอดจากบัลแกเรียที่เคยพยากรณ์โลกไว้อย่างแม่นยำ ก็เคยพูดไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ว่า จะมีเดือนหนึ่งในปีแห่งการสว่างไสวที่ดาวไฟจะส่องใจให้กับผู้ที่ถือดวงสิงห์ผู้ใดถือดวงสิงห์ในปีนั้น จะได้ทรัพย์ที่ตกจากฟ้า เมื่อใช้รหัสจากการคำนวณของเธอ ประกอบกับตำแหน่งดาวปัจจุบันนักโหราศาสตร์หลายคนยืนยันว่าเดือนนั้น ก็คือกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นี่เอง สิ่งที่สำคัญยิ่งสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเวลานี้คือการรักษาสัจจะในจิตใจของตนเองถ้าคุณเคยตั้งใจจะเลิกสิ่งไม่ดีแล้ว ไม่ทำจริงดวงคุณอาจติดเบรกแต่หากคุณตั้งใจแน่วแน่ที่จะเป็นคนดีทำบุญช่วยคนอุทิศชีวิต ให้กับการก้าวไปข้างหน้าอย่างสร้างสรรค์ชีวิตของคุณจะดีขึ้นชนิดที่เปลี่ยนภาพจากขาวดำเป็นสีทองสดใสบางคนจะได้บ้านใหม่รถใหม่เงินล้าน หรือการเปิดทางใหม่ที่เปลี่ยนทั้งครอบครัวไปตลอดชีวิต ในด้านความรักคนโสดที่เคยผิดหวังเคยถูกเทเคยโดนคนคบซ้อน จะได้เจอคนใหม่ ที่มาจากบุญเก่าที่เคยสร้างไว้เป็นคนที่ดีกว่าเข้าใจคุณมากกว่าและที่สำคัญอาจเป็นคู่แท้ที่เคยทำบุญร่วมกันมาคนมีคู่ที่เคยมีปัญหาจะคืนดีมีข่าวดีเกี่ยวกับการมีบุตร หรือมีความสำเร็จร่วมกัน ที่ยกระดับชีวิตไปอีกขั้นความสัมพันธ์ในครอบครัวจะอบอุ่นมีพลังของการให้อภัย และเริ่มต้นใหม่ เรื่องการงานชาวราศีสิงห์ที่กำลังว่างงาน หรือกำลังท้อแท้จะมีข่าวดีอย่างกระทันหันบางคน จะได้รับโทรศัพท์หรือข้อความที่เปลี่ยนชีวิตบางคนจะถูกเชิญให้ไปทำงานในตำแหน่ง ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้มีการโปรโมทปรับขึ้นเงินเดือน หรือได้รับความไว้วางใจให้บริหารโครงการใหญ่ หากคุณมีแผนจะเปิดธุรกิจ หรือเริ่มโปรเจกต์ใหม่ เดือนนี้คือจังหวะที่ดีที่สุดเพราะโชคจะอยู่ข้างคุณทุกการเจรจามีโอกาสสำเร็จมีคนเข้ามาช่วยเหลือ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ในด้านการเงินดาวเกตเดินเข้าสนับสนุนดาวลาภะแบบตรงจุดเป็นการเปิดเส้นทางเงินทองขนาดใหญ่เงินที่เคยติดจะได้รับคืนเงินที่รอคอยจะไหลมาเงินจากการเสี่ยงโชคจะเปิดกว้างอย่างที่คุณไม่เคยคาดฝันใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับทองคำน้ำมันดิจิทัลหรืองานเกี่ยวกับต่างประเทศจะมีรายได้แบบพุ่งพรวดชนิดที่เก็บไม่ทันหากคุณกล้าที่จะฝันและกล้าที่จะลงมือทำเทวดาจะเปิดทางให้คุณเดินได้ไกลเกินจินตนาการ สุขภาพของคุณในเดือนนี้ดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาโรคเรื้อรังบางอย่างจะคลี่คลายด้วยการรักษาที่ไม่คาดคิดการเจอหมอดียารักษาถูกโรคหรือแม้แต่มีคนแนะนำแนวทางการดูแลสุขภาพแบบใหม่ ที่จะได้ผลดีอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะคนที่เคยปวดหัวไมเกรนอ่อนเพลียเบื่ออาหารภูมิแพ้หรือมีปัญหาเรื่องความดันจะเริ่มรู้สึกเบาขึ้นสดใสขึ้นและมีพลังในแต่ละวันอย่างเหลือเชื่อ ความฝันในเดือนนี้ของชาวราศีสิงห์ จะมีพลังมากเป็นพิเศษ หากฝันเห็นเทวดาพระพญานาคดวงตะวันดวงจันทร์หรือแสงสีทองล้อมรอบตัวแปลว่าพรจากฟ้ากำลังส่งตรงมาถึงคุณทันทีอย่าลืมจดจำเลขในฝัน หรือเหตุการณ์ในฝันเพราะอาจเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำคุณไปสู่เงินล้านในแบบที่ไม่ทันตั้งตัว หากคุณอยากเสริมพลังบุญเดือนนี้ให้เต็มที่แนะนำให้ไปไหว้ขอพรจากพระแก้วมรกตศาลหลักเมืองพญานาค หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้บ้านหรือแม้แต่ตั้งโต๊ะบูชาด้วยน้ำสะอาดดอกไม้ขาวเทียนหอมและจุดธูปเก้าดอกอธิษฐานในเวลากลางคืนก็จะส่งพลังจิตขึ้นสู่สวรรค์ได้อย่างมหัศจรรย์ และเมื่อคุณเปิดใจรับรู้ว่าเทวดากำลังปกปักรักษาคุณอยู่ในเดือนนี้จงอย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงเพราะเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คือเดือนแห่งการลืมตาเห็นแสงทองสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์อย่างแท้จริง